คอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ ND filter นะครับจะเป็นฟิลเตอร์ที่ใช้สำหรับการถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะนะครับผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาไอ้ฟิลเตอร์ตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่ากล้องวิดีโอทุกตัวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาใช้เนี่ยเขาจะใส่ฟิลเตอร์ตัวหนึ่งสีดำๆแปะอยู่ที่หน้าเลนส์เสมอนะครับในการถ่ายวิดีโอ ครั้งแรกที่ผมเห็นฟิลเตอร์ตัวนี้ผมเกิดความสงสัยนะครับว่าทำไมกล้องถ่ายวิดีโอมันต้องแปะฟิลเตอร์ดำๆไว้ที่หน้าเลนส์ด้วย เพราะว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าแสงมันจะผ่านได้น้อยลงเลยนะครับซึ่งเวลาที่เราถ่ายภาพนิ่งเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีฟิลเตอร์ใสๆที่เราใช้กันประจำนะครับอันนั้นเป็นฟิลเตอร์กันรอยใช่ไหมมันจะต้องใสแสงผ่านได้เยอะนะครับแล้วก็เลนส์กล้องที่เราใช้กันส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะต้องมีหน้าที่ในการที่จะให้แสงผ่านเข้าไปได้เยอะๆสิทำไมถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะต้องใช้ฟิลเตอร์ดำๆด้วย แล้วก็ทำไมต้องให้แสงมันเข้าได้เหมือนกับจะน้อยลงสำหรับงานวิดีโอนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะอธิบายว่า 6 เหตุผลสำคัญนะครับที่งานวิดีโอจำเป็นต้องใช้ฟิลเตอร์ดำๆเนี่ย ND filter แบบนี้มีอะไรบ้างนะครับและมันช่วยเราเรื่องอะไรนะครับคนที่เริ่มต้นถ่ายวิดีโอเนี่ยจะได้เข้าใจว่าคุณต้องเตรียมตัวหาเงินซื้อเจ้าฟิลเตอร์ ND นี้แน่ๆนะครับสำหรับการทำคอนเทนต์วิดีโอไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่อยู่กลางแจ้งถ่ายวิดีโอทั่วไปนะครับหรือจะเป็นคอนเทนต์บน YouTube นะครับที่คุณเน้นความจริงจังไปแล้วเนี่ยคุณหนี ND filter ไปไม่ได้แน่ๆครับเบื้องต้นนะครับมาทำความรู้จักกับ ND filter กันก่อนนะครับ ND filter เนี่ยคือฟิลเตอร์ตัวหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่ลดปริมาณแสงให้เข้าไปที่เลนส์ได้น้อยลงนะครับ ชื่อเต็มเขาคือ neutral density filter นะครับ character ของตัวฟิลเตอร์คือมันจะมีลักษณะเป็นแบบเหมือนสีดำๆนะครับฟิลเตอร์บางตัวจะสามารถปรับความเข้มนะครับของการลดแสงได้ เวลาหมุนที่ตัวฟิลเตอร์เนี่ยเราจะเห็นว่าเราเลือกได้เลยว่าจะให้แสงผ่านเข้าได้มากหรือน้อยลงนะครับหน้าที่ของเขาหลักๆ ก็คือทำให้แสงเนี่ยมันวิ่งเข้าไปที่กล้องเนี่ยให้ได้น้อยลงตามที่เราต้องการนะครับมันจะมีหลายเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้นะซึ่งมันสัมพันธ์กับงานวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละข้อนะครับหลักๆมันจะมีอยู่ 6 ประเด็นตามนี้ครับเหตุผลข้อที่1นะครับคุณต้องการถ่ายวิดีโอของคุณนะให้มันมี motion blur นะครับ motion blur คืออะไรในวิดีโอเนี่ยมันไม่เหมือนภาพนิ่งนะครับภาพนิ่งเนี่ยกด 1 ครั้งก็คือ 1 รูปใช่ไหมแต่วิดีโอเนี่ยใน 1 วินาทีนะครับมันจะมีภาพหลาย ๆ ภาพเนี่ยซ้อนกันอยู่นะครับมันเลยทำให้เห็นว่าใน 1 วินาทีเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับก็เลยเป็นวิดีโอนั่นแหละทีนี้ในวิดีโอของเราเนี่ยถ้าเราต้องการให้การเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีความนุ่มนวลนะครับเห็นเอฟเฟกที่มันต่อเนื่องนะครับมีความเคลื่อนไหว หรือศัพท์ที่เรียกว่า motion blur นะครับซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณตั้งความเร็วชัตเตอร์หรือว่า shutter speed ของกล้องเนี่ยให้มันสัมพันธ์กับค่า frame rate ที่คุณเลือกครับอธิบายเพิ่มนิดนึงสำหรับมือใหม่ที่อาจจะเพิ่งเคยดูนะครับ frame rate ก็คือเป็นการตั้งค่ากล้องของเรานะว่าใน 1 วินาทีเนี่ยเราจะให้มันเกิดภาพเคลื่อนไหวนะกี่เฟรมต่อวินาทีนะครับสมมติว่าผมต้องการถ่ายวิดีโอแนว cinematic เนี่ยผมก็จะตั้ง frame rate ที่ 24 เฟรมต่อวินาทีนะครับใน 1 วินาทีก็จะเกิดภาพนิ่งซ้อนกัน 24 ภาพนะนึกออกใช่ไหมหรือว่าถ้าผมต้องการถ่ายวิดีโอแบบแนว YouTube หน่อยนะครับต้องการ frame rate ที่ลื่นไหลหน่อย อาจจะเลือก frame rate ที่ 30 เฟรมต่อวินาที หรือว่ 60 เฟรมต่อวินาทีก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าเราต้องการ frame rate ที่ไหลลื่นมากขึ้นหรือน้อยครับ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ การเกิด motion blur ในแต่ละ frame rate ที่เราเลือกเนี่ย มันจะต้องตั้งค่าความเร็วชัตเตอร์หรือว่า shutter speed ให้มันสัมพันธ์กับ frame rate ดูยุ่งยากเนาะใช่ไหม เพราะว่า shutter speed เราจะใช้มั่วๆไม่ได้ครับ มันจะต้องตั้งค่าให้สัมพันธ์กับ frame rate ที่เราเลือกเท่านั้นครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมต้องการถ่ายวิดีโอแบบที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ผมตั้งค่ากล้องที่ 24 เฟรมต่อ 1 วินาทีนะครับ ผมจะต้องใช้ค่า shutter speed 1ส่วน 48 วินาทีเท่านั้น หรือ 1 ต่อ 48 นั่นแหละนะครับ ถ้ากล้องใครตั้ง 1 ต่อ 48 ไม่ได้ ก็ต้องตั้ง 1 ต่อ 50 นะครับ ส่วนใหญ่จะประมาณนี้นะ ถ้าใช้ frame rate ที่ 24 เฟรมและอยากให้มี motion blur นะครับ สมมติว่าถ้าผมตั้งค่า frame rate สูงไปอีก ตั้งเป็นที่ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับ และต้องการให้เกิด motion blur ผมจะต้องตั้งค่าความเร็วชัตเตอร์ที่1ส่วน 120 วินาที เท่านั้นนะ เราไม่สามารถตั้งสูงกว่านี้ได้ เพราะว่าความต่อเนื่องของเฟรมเนี่ย มันจะเกิดภาพแข็งๆ โดดๆ แปลกๆ ทันที เมื่อคนใช้ shutter speed ไม่ได้สัมพันธ์กับ frame rate นะครับ ภาพมันจะแปลกๆ ทันทีนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลว่า ND filter มาทำหน้าที่อะไร ทีนี้พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนที่เป็นมือใหม่อาจจะเริ่มงงแล้ว เอ้าทำไมเรื่องของ shutter speed มันเกี่ยวข้องอะไรกับฟิลเตอร์ที่ใช้ในการลดแสงถูกไหมครับ มันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ พื้นฐานของกล้องนะ เมื่อคุณใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่มันต่ำลงนะครับ แล้วคุณใช้รูรับแสงที่มันกว้างๆหน่อย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือแสงมันจะล้นครับ ปริมาณแสงจะเข้ามาเยอะมากๆนะครับทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ เพราะว่าแสงมันจะจ้า ตัว ND filter เนี่ยก็จะทำหน้าที่ลดแสงเพื่อให้เราได้ความเร็วชัตเตอร์ที่มันสัมพันธ์กับ frame rate นั่นเองครับทำให้คุณเนี่ยสามารถได้ motion blur ที่เหมาะสม กับ frame rate ที่คุณเลือกนะครับ และยังได้ปริมาณแสงที่มันเหมาะกับการตั้งค่า shutter speed แบบนี้ด้วยนะครับ เพราะงั้น ND filter เนี่ยเหมือนกับหน้าที่มันแค่ลดแสงนะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันช่วยให้คุณสามารถที่จะตั้ง shutter speed ให้มันสัมพันธ์กับ frame rate แล้วก็ช่วยให้คุณเนี่ยได้ motion blur สวยๆ ในวิดีโอของคุณด้วยครับ ความจำเป็นอย่างที่2นะครับสำหรับตัว ND filter ก็คือช่วยให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมปริมาณแสงได้โดยตรง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปตั้งค่ากล้องใดๆอีกนะครับ ในการทำงานวิดีโอเนี่ยมันจะไม่เหมือนภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งกล้องแล้วก็กดถ่ายรูปนะครับ ตั้งค่ากล้องใหม่กดถ่ายรูปอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมแต่งานวิดีโอส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นการถ่ายเก็บจังหวะช่วงหนึ่งที่มันเกิดขึ้นทันทีนะครับ คุณเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาที่จะแบบอยู่ดีต้องมาตั้ง ISO อยู่ดีต้องมาตั้งรูรับแสงใหม่ตลอดเวลานะครับ จะถ่ายอะไรที่มันเกิดขึ้นปุ๊บเอ้ยพี่ขอแป๊บหนึ่งผมขอหมุนปรับตั้งค่ากล้องก่อนอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับ ในการทำงานด้านวิดีโอเนี่ยมันจะง่ายตรงที่คุณตั้งค่ากล้องแบบที่คุณต้องการทิ้งไว้ ไม่ว่าจะเป็น frame rate shutter speed นะครับรูรับแสงคุณตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทีนี้เวลาที่คุณไปเจอฉากที่มันสว่างขึ้นหรือมืดลงเนี่ยคุณแค่ทำการหมุนในตัวฟิลเตอร์ตัวนี้เพื่อให้ปริมาณแสงมันพอดีกับสิ่งที่คุณต้องการนะครับแค่นั้นเองมันก็ช่วยให้คุณได้แสงที่มันพอดีกับวิดีโอของคุณโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับ setting ใดๆของกล้อง อันนี้มันสะดวกมาก แล้วการทำงานวิดีโอเนี่ยคุณต้องโฟกัสสมาธิไปกับหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้างานนะครับ ต้อง มีสมาธิว่าโฟกัสของกล้องเนี่ยมันทำงานปกติไหมโฟกัสเข้าที่แบบหรือเปล่าเฟรมที่มันเกิดขึ้นถ้ามันมีการเคลื่อนไหวเนี่ยคุณวางเฟรมได้สวยไหมนะครับงานวิดีโอเนี่ยยากกว่าภาพนิ่งพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับมันก็มีสิ่งที่มันยากอยู่นะครับเพราะงั้น ND filter เนี่ยแค่ชิ้นเดียวนะช่วยให้คุณไม่ต้องไปยุ่งกับกล้องอีกเนี่ยแค่นี้ประหยัดเวลาแล้วก็ไม่เหนื่อยครับทำงานในการถ่ายวิดีโอได้ง่ายขึ้นด้วยครับความจำเป็นอย่างที่3นะครับคุณต้องการถ่ายวิดีโอและต้องการละลายฉากหลังด้วยการใช้รูรับแสงที่มันกว้างขึ้นนะครับคุณจำเป็นจะต้องใช้ ND filter นะทำไมเป็นแบบนั้นนะครับการละลายฉากหลังในวิดีโอเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องใช้รูรับแสงที่มันกว้างขึ้นถูกไหมภาพนิ่งก็เหมือนกันนะครับคุณสามารถที่จะใช้รูรับแสงที่มันกว้างขึ้น เพื่อให้เกิดฉากหลังที่มันเบลอได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณลองสังเกตพื้นฐานดีๆนะครับพอรูรับแสงมันเปิดกว้างขึ้นปุ๊บปริมาณแสงมันจะต้องวิ่งเข้ากล้องเนี่ยมากขึ้นถูกไหมครับเพราะรูรับแสงมันกว้างขึ้นทีนี้มันต่างจากภาพนิ่งตรงนี้ครับภาพนิ่งเนี่ยเราสามารถใช้ shutter speed ในการลดแสงได้โดยตรงเพราะว่าภาพนิ่งเราสามารถที่จะดัน shutter speed ได้แล้วก็กดถ่ายรูปได้เลยถูกไหมแต่ว่างานวิดีโอทำแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่คงที่และสัมพันธ์กันกับ frame rate ที่เราเลือกนะครับเพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดรูรับแสงกว้างๆเนี่ยและถ่ายกลางแจ้งนะแสงมันจะล้นแน่นอนนะครับและคุณก็จะถ่ายละลายหลังไม่ได้ถ้าคุณไม่มี ND filter ที่ช่วยในการลดแสงนะครับเพราะงั้นความจำเป็นเรื่องนี้ตรงไปตรงมามากคือเมื่อคุณต้องการละลายฉากหลังด้วยการใช้รูรับแสงที่เพิ่มมากขึ้นหรือกว้างขึ้นเนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้ ND filter ในการลดปริมาณแสงให้มันเพียงพอแล้วก็เหมาะสมกับการตั้งค่ากล้องที่คุณต้องการนั่นเองครับความจำเป็นอย่างที่4นะครับถ้าคุณเป็นคนที่มักจะถ่ายวิดีโอด้วยการใช้ frame rate ที่มันต่ำๆหน่อยนะครับอาจจะเป็น frame rate สัก 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับหรือว่าจะเป็น frame rate 24 เฟรมต่อวินาทีแบบที่ผมใช้เนี่ย ND filter เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเรื่องนี้ก็จะกลับไปที่ basic ของการตั้งค่า shutter speed ให้มันสัมพันธ์กับ frame rate นะเรื่องนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อคุณใช้ frame rate ที่มันต่ำๆหน่อยอย่าง 30 เฟรมเนี่ยนะครับหรือว่า 24 เฟรมนะครับ shutter speed ที่คุณตั้งเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่1:50 นะครับหรือว่าตั้งที่ 30 เฟรมก็จะอยู่ที่1:60 frame rate มันค่อนข้างต่ำนะครับต่ำมากพอที่จะทำให้แสงมันล้นนะครับเวลาที่คุณใช้ frame rate ต่ำประมาณนี้คุณต้องวิ่งหา ND filter แล้วนะและยิ่งไปจับคู่กับเลนส์ที่ละลายฉากหลังได้เยอะรูปแสงกว้างๆเนี่ยแสงมันจะยิ่งล้นขึ้นไปใหญ่เลยนะครับยังไงก็ตามนะครับ ND filter ก็จะช่วยตอบโจทย์คุณในเรื่องของการถ่ายวิดีโอด้วย frame rate ต่ำๆนะครับไม่ว่าจะเป็น 24 เฟรมหรือ 30 เฟรมเนี่ยยังไงคุณหนีไม่พ้น ND filter แน่ๆครับความจำเป็นที่ 5 นะครับงานวิดีโอที่คุณถ่ายเนี่ยมักจะต้องเจองานกลางแจ้งอยู่บ่อยๆนะครับงานกลางแจ้งเนี่ยอย่างที่บอกมันจะเกี่ยวข้องกับแสงเลยเพราะว่า ND filter ทำงานกับแสงโดยตรงใช่ไหมทำหน้าที่ในการลดแสงนะครับการถ่ายวิดีโอกลางแจ้งเนี่ยคุณจะสังเกตเลยว่าแทบจะทุกคนเลยนะผมเชื่อว่า 99% ในการถ่ายวิดีโอกลางแจ้งนะคุณจะต้องมี ND filter ในการลดแสงนะครับเพราะว่า frame rate ที่เราเลือกเนี่ยส่วนใหญ่มันอย่างมากนะคุณก็อาจจะตั้งสัก 120 เฟรมสำหรับ slow motion หรือว่ากล้องใครเทพๆหน่อยนะครับก็คือ 240 เฟรมใช่ไหม shutter speed ที่คุณใช้ส่วนใหญ่เนี่ยพอตั้งไปเนี่ยแสงมันก็ยังเยอะอยู่นะครับถ้าคุณใช้รูปแสงกว้างๆหน่อยนะอาจจะเป็นสัก 1.4 1.8 2.8 อะไรเงี้ยแสงมันจะเข้ามาเยอะนะครับยังไงก็ตามเนี่ยถ่ายวิดีโอแสงมักจะล้นเสมอนะนี่ยังไม่รวมเหตุผลอื่นๆในการตั้งค่ากล้องอะไรเนี่ยถ้าคุณต้องการความสะดวกนะครับ ND filter เนี่ยก็จะจำเป็นกับงานกลางแจ้งมากๆนะครับก็ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะคุมปริมาณแสงได้ทันที เวลาที่เจองานกลางแจ้งนะครับแล้วก็สำคัญงานกลางแจ้งอย่างที่ผมบอกยังย้ำเรื่องเดิมนะคุณจะต้องเจอปริมาณแสงที่เยอะมากๆนะครับ ND filter จำเป็นมากๆสำหรับงานกลางแจ้งเพื่อลดแสงให้มันเหมาะสมกับการตั้งค่ากล้องที่คุณใช้ครับเหตุผลข้อที่ 6 สุดท้ายนะครับคุณเป็นคนถ่ายวิดีโอและอยากจะได้เอฟเฟกต์แบบ Cinematic นะครับคุณจำเป็นต้องใช้ ND filter มันเกี่ยวข้องยังไงนะครับวิดีโอที่ให้ frame rate หรือความเคลื่อนไหวแบบ Cinematic เนี่ยมักจะอยู่ที่ 24 เฟรมนะครับ 24 เฟรมเนี่ย shutter speed คุณต้องใช้ 1 ต่อ 50 อย่างที่ผมถ่ายตอนนี้คือ 24 เฟรมนะครับการเคลื่อนไหวมันก็จะดูนุ่มนวลหน่อยนะครับเฟรมมันจะดูไม่ลื่นไหลมากนะมันจะเป็นแนวภาพยนตร์นะครับซึ่งการถ่ายวิดีโอแบบนี้คุณจะต้องใช้ ND filter แน่นอน 100% นะครับเพราะว่าชัตเตอร์ที่มันต่ำมากๆใน1 ต่อ 50 นะครับแล้วผมถ่ายอย่างตอนนี้ผมถ่ายโดยการใช้รูรับแสง f 0.95 นะครับ คือเปิดรูรับแสงกว้างมาก เพื่อให้ฉากหลังละลายนะครับ ถ้าคุณถ่ายวิดีโอทั่วไปนะ อยู่กลางแจ้ง ต้องการ feel แบบ cinematic นะครับ อยากใช้รูรับแสงกว้างๆ แสงล้น 100% นะครับ ยังไงก็ต้องแสงล้นแน่ๆนะครับ เพราะว่า shutter speed มันต่ำนะครับ ถ้าจะใช้รูรับแสงแคบลงฉากหลังก็ไม่เบลออีกถูกไหมเนี่ยหน้าที่ของ ND filter จะทำงานตรงนี้เลยครับ ขนาดว่าผมถ่ายในบ้านนะ มีไฟสตูดิโอเปิดนิดหน่อยเบาๆอะไรเงี้ยนะครับ ผมยังต้องใช้ ND filter ในการที่จะลดแสงเพื่อให้มันเหมาะสมกับการตั้งค่าของกล้องของผมเลยนะครับ เพราะงั้นถ้าคุณต้องการถ่ายวิดีโอแล้วได้เอฟเฟกต์แบบ Cinematic นะ คุณต้องใช้ ND filter ในการควบคุมปริมาณแสงให้มันเหมาะสมนั่นเองครับ และนี่ก็เป็น 6 เหตุผลหลักนะครับว่าทำไมคุณต้องใช้ ND filter ในการถ่ายวิดีโอนะครับ ผมเชื่อว่าคุณน่าจะคลายข้อสงสัยนะว่างานวิดีโอเนี่ยทำไมต้องใช้ฟิลเตอร์ที่มันมีลักษณะดำๆมืดๆแบบนี้ด้วยเนาะ เพราะนั่นแหละมันต้องการแสงที่มันเหมาะสมกับการตั้งค่ากล้องนะครับ ในขณะเดียวกันคือมันเชื่อมโยงกับเหตุผลหลายๆอย่าง จริงๆแล้วหน้าที่มันคือการลดแสงนะ แต่เหตุผลที่มันส่งผลกระทบอ่ะมันมีหลายอย่าง ตั้งแต่การตั้งค่ากล้องที่มันสะดวกขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องไปปรับอะไรอีกนะครับ มันคุมแสงจากตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือคุณต้องการ frame rate ที่มันเหมาะสมนะครับ ที่มันได้ feeling แบบ cinematic อะไรเงี้ย และการตั้งค่า shutter speed ที่มันสัมพันธ์กัน มันก็ต้องใช้ปริมาณแสงที่โอเคกับการตั้งค่ากล้องแบบนั้นอีกนะครับ เพราะงั้น ND filter เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไป แต่มันจะดูคล้ายๆเดิม แต่คนทำงานวิดีโอน่าจะเข้าใจว่ามันจำเป็นทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นละลายฉากหลังเองก็ตามนะครับ หรือว่าการใช้รูปแสงที่มันกว้างๆหน่อยเนี่ย ND filter จะเป็นฮีโร่สำหรับเรื่องนี้ในการคุมแสงให้กับคุณครับ แล้วก็คอนเทนต์ความรู้เกี่ยวกับ ND filter ในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณ Shutter B Thailand นะครับที่เป็นผู้สนับสนุนคอนเทนต์ความรู้ในวันนี้นะครับเขาเป็นผู้ที่ผลิตนะครับแล้วก็นำเข้าฟิลเตอร์หรือว่า ND filter เนี่ยแบรนด์ Shutter B นะครับเป็นแบรนด์ของทางเขาเองนะครับเขา OEM จากต่างประเทศนะครับแล้วก็ใช้มาตรฐานเดียวกับฟิลเตอร์แบรนด์ดังๆ จากนั้นก็นำเข้ามานะครับจำหน่ายในราคาที่ไม่สูงนะครับซึ่งถ้าใครสนใจ นะครับเกี่ยวกับ ND filter ในราคาย่อมเยานะครับแล้วก็ ND filter ที่สามารถปรับเรื่องของความสว่างได้นะก็คือสามารถที่จะเปิดแสงให้เข้ามาเยอะๆได้ หรือว่ามืดลงได้เนี่ยในราคาที่ไม่สูงนะครับลองสอบถามไปที่ Shutter B Thailand ก็ได้ครับเขามีหลายรุ่นหลายขนาดให้เลือกใช้เลยครับในเรื่องของ ND filter ในวันนี้ก็จะมี 6 ประเด็นนี้นะครับที่มือใหม่ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยน่าจะสัมผัสได้แล้วนะครับแล้วก็เห็นถึงความจำเป็นเนาะแต่ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ ND filter เนี่ยก็ยังสอบถามผมได้ที่ Photo Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์คุยกันใน Photo School Thailand Community ก็ได้ครับเป็น Facebook Group ของเรานะสำหรับคอนเทนต์ความรู้ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบนะถ้าเกิดมีคำถามก็คุยกันครับแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ความรู้ในตอนหน้าด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ